สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน <coughs> สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้ว เอ็ม จี Big คนเดิม หลงเสียงนึกว่ากำลังพากย์ Seven Knights เจ็ด เค อยู่ โอเค ก็มาเปิดประเด็นกันเลยผมวันนี้ เนื่องจากเมื่อเช้าผมอ่า Seven Knights ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ครับผม patch นี้ก็จะมาพร้อมกับอ่า Guild War Pre Season สอง ซึ่ง patch นี้มันได้มีการอ่าเปลี่ยนรายละเอียดต่างๆ มากมายครับผม อาทิเช่นอ่าอย่างพวกของรางวัลที่ได้รับจากการตีกิลชนะ ถ้าแอนิเมชันของ S ที่เปลี่ยนไปหรือจะเป็นอ่า costume ที่เข้ามาใหม่ ซึ่งรายละเอียด patch นี้ครับผมมันแบ่งเป็น หก ประเภทด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงครับผมก็เป็นเรื่องอะไรไม่ได้นอกจากกล่องรางวัลสงครามกิล ซึ่งมันเปลี่ยนจากเดิมไปเยอะเลย ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากจากเดิมมันแจกอะไรนะใบสุ่มฮีโร่สามถึงหกดาว แต่รอบนี้เว้ยมันมาแบบว่าอืมแจกกระหน่ำและนี่ก็คือหน้าของรางวัลที่เราจะได้กัน ไม่ว่าคุณจะชนะจะเสมอหรือจะแพ้ มันก็ได้อยู่ดีคุณดิดูตัวแรกแม่งพีน่ามาก่อนเลย นี่เลอา นี่ใบสุ่มฮีโร่ นี่แร่ อาร์ เค เอาไว้ตีบวกโทปาร์ตอีก รูบี้อีก หรือจะเป็นค่าชื่อเสียงอีก คุณดูดิ โอ้โห ทั้งพีน่าทั้งเลอา ทั้งแบบโทปงโทปาร์ตรูบี้มาหมดเลยอะสำหรับเรื่องต่อมาผมเราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อ Guild War อยู่ ซึ่งในหัวข้อ Guild War เนี่ยมันจะมีให้คุณเข้าร่วมกิจกรรมถึง สาม กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกอ่ะจะเป็นกิจกรรมการเข้าร่วมการตีกิล กิจกรรมนี้มันมีอยู่ว่าขอแค่คุณอ่ะกดเข้าร่วมตีกิล ยังไงคุณก็ได้ของรางวัล ซึ่งของรางวัลจะมีตามนี้ผมเดี๋ยวผมเอาขึ้นหน้าจอให้ จะเห็นได้ว่าคุณแค่เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งถึงสอง ครั้ง คุณก็จะได้ใบสุ่มฮีโร่มาแล้ว สุ่มฮีโร่สามถึงหกดาว ถ้าคุณร่วม สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้ง หก ครั้ง คุณก็ได้กุญแจมาอีก ยี่สิบห้า ดอก ถ้าคุณร่วมถึง เจ็ด แปด เก้า สิบ ครั้ง คุณจะได้เงินมาอีก ห้าหมื่น คุณร่วม สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครั้ง คุณจะได้ใบสุ่มระดับสูงมาคือ สี่ถึงหก ดาวนั่นเอง ซึ่งไอ้กิจกรรมนี้ผมมันมีดีตรงที่ว่าไม่ว่าคุณจะตีกิลแพ้ชนะเสมอ มันจะนับเป็นหนึ่งครั้งตลอด ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณไปเข้าร่วมไปแล้วอ่ะคุณจะไม่ได้ของรางวัล ยังไงก็ได้แน่ๆ ขอแต่คุณเข้าไปตี มาถึงกิจกรรมที่สองครับผม กิจกรรมที่สองเนี่ยมันจะให้เราอ่ะเข้าร่วมไปตีกิลแล้วชนะ ถ้าคุณตีกิลแล้วชนะครับผม มันจะได้รางวัลทั้งทั้งกิลเลยทั้งกิลของคุณเลยอ่าเพราะฉะนั้นคุณต้องร่วมตีกิลโดยรางวัลจะมีดังต่อไปนี้ ไฟล์มันไม่ค่อยชัดนะ ซึ่งผมก็ไปก๊อปภาพมาแล้วก็เอามาขยายไฟล์มันเลยเป็นภาพแตกๆ เอางี้ถ้าใครอ่านไม่ออกเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วกัน ถ้ากิลของคุณชนะหนึ่งครั้ง มันก็จะแจกใบสุ่มฮีโร่สามถึงหกดาว ถ้ากิลของคุณชนะสองครั้ง มันก็จะแจกตังค์อีกคนละห้าหมื่น ถ้าคุณชนะสามครั้งก็จะแจกกุญแจอีกคนละสามสิบดอก ถ้าคุณชนะสี่ครั้ง มันก็จะแจกใบสุ่มระดับสูง ใบสุ่มฮีโร่สี่ถึงหกดาว ถ้ากิลของคุณชนะห้าครั้ง มันก็จะแจกใบสุ่มไอเทมหกดาว ถ้ากิลของคุณชนะหกครั้ง มันก็แจกใบสุ่มอุปกรณ์ Seven Knights หกดาวทั้งกิลเลย โคตรเด็ดอะ และกิจกรรมสุดท้ายก็แจกเฉพาะ top rank Guild War นะ หนึ่งถึงห้า เดี๋ยวผมแปะให้เหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็จะชัดหน่อย เรื่อง rank guild ก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก อันดับหนึ่งก็จะได้ใบสุ่มฮีโร่หกดาวกับใบเลือกท่าสี่ดาว อันดับสองก็ใบสุ่มฮีโร่หกดาว อันดับสาม สี่ ห้าก็อุปกรณ์ Seven Knights หกดาวหนึ่งชิ้น ส่วนเรื่องสุดท้ายของหัวข้อ Guild War ผมก็คงจะเป็นเรื่องอ่าโบนัสเพิ่มค่าสถานะตามจุดยืนของคุณในปราสาท ซึ่งค่าโบนัสมันจะเพิ่มขึ้นมาเมื่อคุณถูกโจมตีเท่านั้น ภาพกลับมาไม่ชัดอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน ถ้าคุณยืนตำแหน่งที่หนึ่งถึงสิบ เอช พี คุณก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ และ damage ก็จะคุณก็จะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณยืนตำแหน่งที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง Attack คุณก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ Defense คุณก็จะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณยืนตำแหน่งที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พลังโจมตีเวทคุณก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี คุณก็จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมว่าไอ้ค่า status พวกนี้มันจะบวกให้เราเฉพาะตอนที่เราถูกโจมตีเท่านั้น และแน่นอนถ้าคุณไปโจมตีคนอื่น คนอื่นเขาก็บวกเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาโจมตีก็อย่าลืมคำนวณ damage ด้วยว่าคุณจะตีเขาเข้าหรือเปล่า และในตอนนี้ผมเอสก็ได้เพิ่มในกระดานใบเรียกตัวละครพิเศษแล้ว หรือที่เราเรียกกันว่ากระดานหมากรุกนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมได้เลือกลาเชลไปแล้ว เพราะผมขาดแคลนนางเหลือเกิน ผมต้องการนางมากกว่าเอสในตอนนี้ ดังนั้นเข้าหน้ากระดานของผมไปคุณก็จะเห็นเป็นกระดานของผม จะไม่เห็นหน้าใบเลือกเอสแต่ไม่เป็นไรผมมีภาพมายืนยันว่าได้เพิ่มจริงสำหรับหัวข้อนี้ก็คงถูกใจพ่อยกแม่ยกเป็นอย่างมากครับผมในการเปลี่ยนท่าทางการออก skill ของเอส อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้เดี๋ยวเรามาตีปุกิถึกกันนะผม ตีเท่าไหร่แม่งก็เข้าแต่หนึ่งนี่เย้เท่ชิบหายเลยอืมหืมอย่างนี้สิไม่เสียชื่อสี่จักรพรรดิบุปผาสะบัด เดี๋ยวต่อไปเรามาเร่งความเร็วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆใช่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห จากใบเรียกสามหนึ่งหกดาวด้วยเย็ดแม่ ดวงมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย เปิดเท่าไหร่เท่าไหร่แม่งก็ได้แต่ลุงเบนลุงเบนลุงเบนแม่งมาหาแต่กูเหลือเกินชอบกูนะชอบกูหนาลุงเบนนะชอบอะไรนักหนาก็ไม่รู้ กูได้แต่ลุงเบนจนกูจะเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์อยู่แล้วเนี่ยกูจะพ่นใยใส่หน้าแม่ง ไม่มีอะไรหรอครับบ่นเฉยๆ อ่ะขอผัดเรื่องสี่จักรพรรดิตัวเมื่อกี้ไปก่อนอ่ะมาดูเรื่องต่อไปกัน เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของขวัญของอลิสนะผมเหมาะสำหรับคนที่เอ่อเติมเงินนี่ขาเติม ขาเติมแล้วก็กลับมาอีกแล้วรู้สึกว่าแต้มรอบนี้จะแลกได้อะไรนะเค้กป่าน ใช่เค้กป่าน ก็เอาใจขาเติมไป เรื่องต่อไปก็คงเป็นเรื่อง costume ของตัวละครที่เข้ามาใหม่สิบตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเค ดูใน costume อ่ะ เสร็จแล้วมันจะมีสินค้าราคาพิเศษ ก็คือเหมาจ่ายเหมาจ่ายอ่า เหมาจ่าย Seven Knights ทั้งเจ็ดตัวราคาจะลดลดจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับ เจ็ดสิบ โทปาสเหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า กับ สี่สิบเก้า โทปาสเท่านั้นกดซื้อไหม แล้วแต่คุณเลยตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู costume กันว่าหน้าตาเป็นยังไงมั่งเริ่มจากอ่าเริ่มจาก Seven Knights ก่อนแล้วกันลูดี้
Those who serve the light.
costume ลูดี้นี่
Those who serve the light.
จีนๆหน่อยนะ costume เจฟ
Not everyone, not everyone can tame a dragon.
costume ไอรีน
Bow, bow before my feet.
costume อาราเชล
Royals do it. Royals do it elegantly.
costume สไป
Ha!
เฮ้ยสไปเท่
Judgment Day is here.
ว่ะ โอ้โหน่าจัดน่าลอง เดี๋ยวลองลองสอยซะแล้ว costume คิส
I'll show, I'll show you the power of darkness.
คิสกึ่งกึ่งซามูไรมาเลย อ่าต่อไปก็เหลือ costume คารอน
Providence of nature. Providence of nature is the law.
ที่แกกี่ชุดกี่ชุดก็ออกมาแนวนี้เนาะ ตัวต่อไปอ่าเดลซี่ ไอ้ยะ
You think you can take me?
มีหางแมว นี่มีหูแมวด้วยหางแมว ตัวต่อไปอ่าลูลี่
I'm the best. Right? I'm the best.
อืม
Right?
โมเมนตัมสถานสะเทือนสมจริงมาก ดูดิ โอเค เรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องเพิ่มเวลา raid หงอคง โอเค เขาเพิ่มเวลายังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า โอเค กิจกรรมอัศวิน สี่จุดศูนย์ศูนย์ บวกเจ็ด time เรา เวลาบ้านเราต้องบวกเจ็ดนะ บวกเจ็ดก็เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ถึง อ่า สิบสาม ก็เป็น ห้าโมงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายโมง โอเค สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายโมง แล้วก็รอบสองก็คือ อ่า ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม ใครยังไม่ได้ตัวนี้มาครอบครองก็ อยากได้มาครอบครองก็ลองสุ่มๆกันได้นะ แล้วแต่ดวงจริงๆ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันได้แต่ S มา ฝากท้ายนี้ก็สำหรับกิจกรรมอะไรที่ผมอัปเดตไม่หมดผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆว่าผมรู้มาเพียงเท่านี้ แต่ที่แน่ๆคือใบเลือกตัวละครอ่ะหมิงหมิงมาแล้ว เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Seven Knights เจ็ด เค ด้วยนะ อืม มาถึง อี พี ที่สามแล้ว ส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลย ถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมทำให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดตามข่าวสารดีๆได้ที่ channel เราเลย channel เราก็ทำทั้งคลิปมีสาระ แล้วก็คลิปไม่มีสาระเอาไว้ผ่อนคลายเบาสมองให้เราด้วย อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ขอลุงเบนจงสถิตอยู่กับท่าน บ๊ายบาย